สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะมี สาม ช่องทางนะคะ ก็ช่องทางแรกค่ะนี้จะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ คิว เอ็กซ์ เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี ค่ะ ส่วนนี้จะเป็น Facebook นะคะ ชื่อ Beau Shop เนาะเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ ไอ จี ค่ะ ชื่อ Beau Shop Kpop นะคะ ตามนี้เลยนะ อันนี้จะเป็น ไอ จี นะคะ ฝาก follow กันด้วยเนาะ ส่วนค่าส่งนะคะ นี้เราบอสามสิบค่ะ eMINT หกสิบนะคะรับโอนกสิกรแล้วก็เลยรับตู้บุญเติมด้วยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ไอ จี นะคะ จะลงรูปสินค้าใหม่นะคะ พร้อมราคาหรือว่าเป็นรูปตัวอย่างเนาะ สามารถมาดูใน ไอ จี ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าดูในคลิปไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ จะมีรูปไว้ให้แล้วนะคะ นี่นะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้แจกเป็นตัวสกุชชี่นะคะ ได้แจกเป็นตัวไอติมไซส์จัมโบ้นะคะ นี่นะ จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในคลิปนี้นะคะ ใครจะได้นะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะ คนที่ได้นะคะ ชื่อ Channel ตามนี้เลยค่ะ ก็มารับของได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ของทางร้านเลยนะคะ นี่ก็สับอันนี้นะคะ แคปชื่อบัญชีช่องมาด้วยนะ แล้วก็แคปคอมเมนต์นี้มานะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนในคลิปนี้นะคะ เราได้แจกเป็นตัวเซตหูฟังนะคะ นี่นะ อันนี้นะคะจะเป็นกล่องใส่หูฟังนะ จะเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ ลายคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ ก็กติกานะคะตามเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ กด follow ใน ไอ จี นะคะ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ อะไรก็ได้นะคะที่ใต้คลิปนี้นะคะ เฉพาะคลิปนี้เลยนะ นี่นะคะ จะแจกเป็นตัวเซตกล่องหูฟังนะคะ มาเริ่มดูกันที่แบบแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากอนามัยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวกล่องนะคะ ส่วนข้างในนะคะ จะเป็นแมสแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะหนาสามชั้นนะคะ อันนี้ก็แพ็คหนึ่งนะคะ มีห้าสิบแผ่นนะคะ ราคากล่องละสองร้อยบาทนะคะ มีห้าสิบแผ่นตามนี้เลยค่ะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นยางรัดผมนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นลายตามนี้เลยค่ะ อันนี้ราคาสิบห้าบาทนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นยางรัดผมนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางรัดผมเหมือนกันนะ นี่นะคะ จะมีสีตามนี้เลยนะคะ มาทั้งหมดห้าสีนะคะ นี่นะ จะเป็นสีตามนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาเส้นละสิบห้าบาทนะคะ มีสีตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สีสวยมากเลยนะ จะเป็นยางรัดผมแบบนี้เลยค่ะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นกิฟต์นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคายี่สิบบาทนะ จะมีละจะมีลายเข้ามาตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะ มีเป็นลายนี้ด้วยนะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นที่ฮิตกันเลยนะคะ ลายตามนี้เลยนะ ราคาตัวนี้นะคะ ราคายี่สิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีลายนี้ด้วยค่ะ เป็นแครอทเนาะ ข้างหลังนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบไฟเปลี่ยนสีนะ ตัวนี้จะมีรีโมทด้วยนะคะ จะมีมาสามโทนเนาะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมีสีแดง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นที่รัดเข็มขัดแบบเหล็กนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ข้างหลังก็จะแบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้นะคะจะสิบบาทค่ะ ลายแรกจะเป็นลายนี้เลยนะคะ มีเป็นลายนี้นะคะนี่นะ แล้วก็จะมีลายนี้ด้วยค่ะ นี่นะคะจะมีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีลายนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ ลายน่ารักมากเลยนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบเหล็กนะ ตัวอย่างจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แบบต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นมินินะคะ ชิ้นละห้าบาทนะ จะมีลายเข้าตามนี้เลยค่ะ ลายแรกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละห้าบาทนะ คือตัวนี้ไซส์ไซส์ medium เลยนะ แนะนำนะคะ นี่นะ เนื้อดีด้วยนะคะ พวกนี้จะเนื้อดีหมดเลยนะ อันนี้บอกก่อนเนาะ บางชิ้นนะคะ อาจจะมีตำหนิมาจากโรงงานนะคะ ด้วยการกดทับอะไรประมาณนี้เนาะ หรือว่าจะเป็นสีนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ มีเป็นฮะเก๋าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเห็ดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกล้วยค่ะ นี่นะ เป็นกล้วยไซส์มินิแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นกระต่ายนะคะ ราคาตัวนี้นะคะ ชิ้นละห้าบาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว แอล แอล เนาะ ตัวนี้นะคะ ราคาตัวละสิบห้าบาทนะคะ คือขนาดมันเป็นแบบไซส์ใหญ่เลยนะ นี่นะคะ ใหญ่เท่ามือเลยนะ ประมาณนี้เลย เนื้อดีทุกชิ้นนะคะ นี่นะ งานดีด้วยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยเนาะ ตัวนี้ก็จะมีลายเข้าตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ เนื้อดีทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ลายลายนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาสิบห้าบาทนะ คุ้มมากเลยนะคะ นี่นะ มันไซส์ใหญ่เลยนะคะ แนะนำเนาะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบราคาชิ้นละสิบสองบาทนะ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แบบพวกนี้เลยนะ นี่นะคะ จะมีมาทั้งหมดสามลายนะคะ นี่นะคะ จะมีสามลายตามนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือขนาดใหญ่มากเลยนะ ตัวนี้ แต่เป็นแบบไซส์จัมโบ้เลยนะ แต่ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบสองบาทนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อดีด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มีเข้ามาไม่เยอะแล้วนะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละสิบสองบาทนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็น เป็นโดนัทมิกกี้เมาส์นะคะ หน้าอีโมจินะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เนื้อจะดีมากเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะออกเป็นสีมุกด้วยนะ คืออันนี้เหลือมาเยอะแล้วนะคะ มีสองสีตามนี้เลยค่ะ ก็จะมีเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะ เป็นแบบหน้าอีโมจิค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็คือมันมีหลายหน้าเลยนะ ราคาตัวนี้นะคะชิ้นละสิบสองบาทค่ะ เนื้อดีด้วย แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นโดเรมอนนะคะ นี่นะ เป็นตัวเลยนะ นี่ก็ราคาชิ้นละสิบสองบาทเหมือนกัน อันนี้คือแบบไซส์ medium เลยนะคะ ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ ก็จะมีมาทั้งหมดสามสีค่ะ จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ ตัวมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เนื้อก็จะดีด้วยค่ะ งานดีเนาะ ตัวนี้ก็จะมีสีเหลืองค่ะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ราคาชิ้นละสิบสองบาทนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นเค้กนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะมีแพ็กเกจด้วยนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ เป็นแบบ I love squishy นะคะ นี่นะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ สีนะคะ ก็จะมีเป็นสีฟ้าค่ะ นี่นะ แพ็กเกจด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ สีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ชมพูเข้มนะ มีเป็นเขียวด้วยค่ะ แล้วก็มีเป็นฟ้าเนาะ มีแพ็กเกจทุกชิ้นนะคะ เป็นสตรอเบอรี่แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เป็นแบบว่าไซส์มินินะคะ นี่นะ อันนี้ก็คุ้มมากเลยนะคะ มีแพ็กเกจด้วยราคาชิ้นละสิบสองบาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นยูนิคอร์นนะคะ จะเป็นยูนิคอร์นแบบนี้เลยนะคะ มีเข้ามาเยอะมากเลยนะล็อตนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ งานดีมากนะคะ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะมีมาทั้งหมดสี่ลายนะคะ ก็สี่ลายสี่สีนะคะ สีแรกค่ะจะเป็นสีนี้เลยนะ อันนี้นะคะเป็นสีที่สองนะคะ สีที่สามค่ะ แล้วก็สีที่สี่ค่ะ นี่นะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย ราคาชิ้นละสิบสองบาทค่ะ นี่นะคะ ชิ้นก็คือขนาดประมาณมือเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อดีมากด้วยนะ สิบสองบาทนะคะ ส่วนแบบต่อมาเลยค่ะ จะเป็นพวกราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ นี่นะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ก็แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นแมวส้มเนาะ อาจจะเป็นแมวเหลืองนะคะ ประมาณนี้นะ สีมันจะออกเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแมวสีเทาด้วยนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่นะคะ เนื้อนิ่มสโลว์ค่ะ ราคาชิ้นละสิบสองบาทนะคะ เอ้ย สิบบาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวกระต่ายนะคะ นี่นะ จะมีมงกุฎด้วยนะคะ เนื้อดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เหลือมาเยอะแล้วนะ ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ ขนาดประมาณนี้เลย ส่วนแบบต่อมาค่ะ จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่นะ มันจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เนื้อมันเงานะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็เหลือมาเยอะเหมือนกันค่ะ ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมาเลยจะเป็นเฟรนช์ฟรายแบบนี้นะ นี่นะคะ จะเป็นแบบหน้าอีโมจินะคะ นี่นะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ หอมมากเลยนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อสกุชี่เลยนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทค่ะ มีสีตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มีสีชมพูนะคะ สีฟ้า สีเขียวนะ แล้วก็สีส้มค่ะ มีสีแดงด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นบอล แอล แอล เนาะ นี่นะคะ ขนาดประมาณนี้เลย ตัวนี้เนื้อนิ่มสโลว์มากเลยนะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีมาเป็นสีฟ้านะคะ เป็นสีเหลืองนะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทนะคะ ส่วนแบบต่อมาค่ะจะเป็นแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบสองใบสามบาทนะคะ นี่นะ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ เป็นแพ็กเกจปกติเลยนะ ตัวนี้สองใบสามบาทค่ะ แล้วก็แบบนี้นะคะ จะเป็นแพ็กเกจเหมือนกันค่ะ เป็นแบบว่าซิปล็อกนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะใบละสามบาทนะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ มีเข้ามาเยอะนะคะ ตัวนี้นะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นน้องไอติมนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีมาทั้งหมดหกลายนะคะ นี่นะ ลายแรกนะคะ จะเป็นลายนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ เนื้อนิ่มสโลว์มากเลยนะ แล้วก็งานดีด้วยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเลยนะ ราคาตัวนี้นะคะ ชิ้นละสิบบาทนะคะ เนื้อดีนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ นี่นะคะ มีเข้ามาไม่เยอะนะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นกระต่ายนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดีนะคะ ข้างหลังจะเป็นประมาณนี้เลยนะ ราคาตัวนี้นะคะ ชิ้นละสิบบาทนะ มีมาสองสีค่ะ ส่วนแบบต่อมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นข้าวโพดนะ เป็นข้าวโพดแอนิมอลแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็มีหลายหน้านะคะ นี่นะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่มสโลว์นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ ส่วนแบบต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ นี่นะ จะเป็นบันแบบนี้เลยนะคะ จะนิ่มมากเลยนะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละสิบบาทเหมือนกันค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ หอมมากเลยนะ จะเป็นหอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ลูกนะคะ ประมาณนี้เลย ไซส์ medium เลยนะคะ เนื้อดีด้วยนะ เป็นเนื้อสกุชี่นะคะ ตัวนี้ ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ มีกลิ่นหอมด้วย แล้วก็จะมีเป็นลูกสีแดงแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะนิ่มมากเลยนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นเค้กโรลนะคะ นี่นะ จะเป็นเค้กโรลแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะมีมาหลายหน้านะ ตัวนี้นะคะ บอกก่อนเนาะ อันนี้อาจจะมีตำหนิมาจากโรงงานนะคะ จะเป็นแบบการกดทับแบบประมาณนี้เลยนะ เนื้อดีนะคะ นี่นะ เราก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นแบบขนาดไซส์จัมโบ้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นกล้วยนะคะ นี่ราคาชิ้นละสิบบาทเนาะ นี่นะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อสกุชชี่เลยนะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทนะคะ ขนาดไซส์จัมโบ้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย มีเข้ามาเยอะนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ จะมีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นฮอทดอกนะคะ เป็นแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นแบบเนื้อเดียวกันค่ะ เนื้อมันเงานะคะ ตัวนี้นะ นิ่ม slow มากเลยนะ ตัวนี้มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ แล้วก็มีหลายหน้านะคะ อันนี้ ตัวอย่างนะคะ ตัวสกุชี่จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฮอทดอกนะคะ นี่นะคะ จะเป็นผู้ได้โมจิแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะ ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นถ้วยไอติมนะคะ ตัวนี้นะคะก็สีแรกนะจะมีเป็นสีม่วงค่ะ จะเป็นแบบหน้าโมจิแบบนี้นะคะ เนื้อดีเหมือนกันนะคะ เนื้อเนื้อนะคะ เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยนะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ นี่นะเป็นหน้าโมจินะคะ เนื้อมันเงาค่ะ จะมีเป็นสีส้มนะคะ สีฟ้านะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพิซซ่านะคะ นี่นะ เป็นสีชมพูแบบนี้เลย นี่นะคะ มีความ slow ด้วยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ ส่วนแบบต่อมานะก็จะเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีมาทั้งหมดสามสีค่ะ คือจะเป็นสีขาวแบบนี้เนาะ เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้เนื้อดีนะคะ เป็นแบบเนื้อมันเงานะคะ นี่นะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ หอมมากเลยนะตัวนี้ นี่นะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทค่ะ เป็นตัวยูนิคอร์นค่ะ อันนี้นะคะเป็นหัวโดเรมอนนะ ตัวนี้ออกเป็นสีมุกด้วยนะคะ ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแก้วเบียร์นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อดีนะคะ แล้วก็เหลือมาเยอะแล้วนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ ข้างล่างนะคะจะเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะ เนื้อดีนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ แบบต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว แอล แอล เนาะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบไซส์มินิประมาณนี้เลย ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ เนื้อดีด้วยนะ นี่นะคะ ก็จะมีลายตามนี้เลยนะคะ นี่นะ แล้วก็อีกสองลายนะเนาะ ก็ราคานะคะชิ้นละสิบบาทเท่ากันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวขนมปังนะคะ เป็นขนมปังเนยแบบนี้เลยนะ คือมีกลิ่นหอมนะคะ หอมมากเลยนะตัวนี้ เนื้อนิ่มมากเลยนะคะ แล้วก็มีความสโลว์ด้วยนะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ มีเข้ามาเยอะนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นเด็กในห่วงยางนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะ เนื้อดีด้วยนะคะ ลายแรกค่ะจะเป็นลายนี้เลยนะ นี่นะคะ มีเป็นลายนี้ด้วยนะคะ เนื้อดีมากเลยนะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ มีลายนี้ด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ด้วยนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทนะคะ ขนาดประมาณมือเลยนะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นแมวยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้นะคะมาทั้งหมดสองสีนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็จะเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่ม slow ด้วยนะ ประมาณแบบนี้เลยนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ตัวนี้ขายดีมากเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ มีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ จะประมาณนี้เลยนะคะ มีเข้ามาเยอะนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทค่ะ นี่นะ แบบต่อมาค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเจ้าหญิงนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ก็ลายแรกค่ะจะเป็นลายนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ด้วยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีมาทั้งหมดสี่ลายตามนี้เลยนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นมิกกี้เมาส์นะคะนี่นะ ตัวนี้มาสองสีเลยค่ะ จะมีเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สีชมพูนะ ตัวนี้นะคะ ข้างหลังออกเป็นสีมุกด้วยนะ เนื้อดีค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย มีกลิ่นหอมด้วยนะ ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อดีมากเลยค่ะ นิ่ม slow ทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเวนเจอร์ค่ะ จะมีลายตามนี้เลยนะคะ เนื้อดีนะคะนี่นะ เนื้อออกนิ่ม slow ด้วยนะคะ จะนิ่มๆนะคะ มีเป็นลายนี้ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นไอติมนะคะ มีมาสามสีนะคะ เป็นไอติมไล่โมจิแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ ลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะ ตัวนี้นะคะเป็นสติกเกอร์นะคะ สามารถลอกออกได้นะคะ นี่นะ เนื้อมันจะดีมากเลยนะคะ เนื้อมันเงาเนาะตัวนี้ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทค่ะ นี่นะคะ มีมาทั้งหมดสามสีนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นไอติมนะคะ นี่นะ เป็นไอติมหมาเฟนนะคะ แบบนี้เลยนะ เนื้อดีเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็มีเข้ามาเยอะนะคะ จะเป็นแบบไล่สีแบบนี้นะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละสิบบาทนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวหัวใจนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่ม slow ด้วยนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นคัพเค้กค่ะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะตัวนี้ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นคัพเค้กสีสายรุ้งแบบนี้เนาะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นไอติมนะคะ นี่นะ เป็นไอติมสีครีมแบบนี้นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทเหมือนกันค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะจะเป็นแบบราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ เริ่มกันที่แบบแรกเลยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแมวถือไอติมนะคะ มีเข้ามาสองสีนะคะ นี่นะจะเป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นสีรุ้งแบบนี้นะคะ นี่นะ เป็นแมวถือไอติมนะคะ น่ารักมากเลยนะ สามารถดูตัวอย่างได้ใน ไอ จี เลยนะคะ พวกนี้เนาะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ จะเป็นยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะคะ นี่นะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังนะคะ จะมีเป็นลายแบบนี้เนาะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ มีสีสีค่ะ มีสีนี้ด้วยนะ นี่นะคะ จะมีเป็นลายแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละยี่สิบห้าค่ะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ เป็นยูนิคอร์นเหมือนกันนะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ มีมาสองสีเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นไอติมนะคะ มีมาสองแบบจะเป็นแบบสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะเป็นส้มนะคะ อันนี้ก็ราคายี่สิบห้านะคะ อันนี้เป็นเค้กค่ะ เป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ มีสองสีตามนี้เลย สีสวยนะคะ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะ แล้วก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายมีมาสี่สีนะคะ จะมีสีฟ้านะคะ เป็นเฟรนช์ฟราย แอล แอล เนาะ สีชมพูค่ะ สีเขียวนะคะ แล้วก็เป็นสีแดงค่ะ เนื้อดีนะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นแพนกวินนะคะ นี่นะ ราคาเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นมีคุมะถือแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่นะ แล้วก็จะเป็นตัวฮอทดอกนะคะ ตัวนี้เนื้อดีมากเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นแซนด์วิชนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทเหมือนกัน เป็นม้ายูนิคอร์น เอ่อ เป็นวัวนะคะ นี่นะ เป็นวัวยูนิคอร์นแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นเค้กปอนนะ เป็นเค้กกุหลาบนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคัพเค้กกระต่ายนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทเหมือนกัน แล้วก็เป็นน้องหมาแลบลิ้นนะคะ ราคาเท่ากันเลยค่ะ เนื้อดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย พวกนี้นะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหอยนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทเหมือนกันค่ะ เป็นสีรุ้งแบบนี้เนาะ เนื้อนิ่มสโลนะคะ นี่นะคะ แบบต่อมาค่ะจะเป็นแบบราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ เริ่มกันที่แบบแรกค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไอติมนะคะ นี่นะ เป็นไอติมน้องแมวแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ข้างนอกนะคะจะเป็นกำมะหยี่นะคะ นี่นะจะเหมือนตุ๊กตาเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้บีบได้นะคะ มันเป็นแบบสกุชชี่เลยนะ นี่นะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะจะเป็นตัวคิตตี้นะคะ จะมีมาเป็นสีแดงนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูค่ะ มีสีม่วงด้วยนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสามสิบห้าบาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมาตัวนี้จะเป็นเค้กนะคะ เป็นเค้กไอติมแบบนี้เลย ราคาชิ้นละสามสิบห้าเหมือนกัน ไซส์ใหญ่จัมโบ้นะคะ แบบนี้เลยนะทุกตัวเลยนะคะ มีสีนี้ด้วยค่ะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะจะเป็นเค้ก rainbow นะคะ ข้างบนจะมีเป็นท็อปปิ้งแบบนี้ ราคาชิ้นละสามสิบห้าค่ะ เนื้อดีมากเลยนะ ตัวนี้จะเป็นพายเบอร์รี่ค่ะ สามสิบห้าบาทเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเค้กนะคะ มีมาสองสีจะเป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าฟ้าน้ำเงินเนาะ แล้วก็จะมีเป็นชมพูค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสามสิบห้าบาทค่ะ มีสีเหลืองด้วยนะ เนื้อดีมากเลยนะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ แล้วก็จะมีเป็นเค้กยูนิคอร์นนะคะ จะมีมาสองสีค่ะ จะมีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เนื้อดีนะคะ ราคาสามสิบห้าบาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีเป็น เป็นลูกบอลแบบนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีมาลายตามนี้เลยค่ะ มาทั้งหมดสี่สีนะคะ สีลายนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ เนื้อมันจะดีมากเลยนะคะ เป็นเนื้อสกุชชี่เลยนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ มีเป็นลายนี้ด้วยนะ เป็นเนื้อสกุชชี่เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ สามสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นตัวน้องแกะนะคะ นี่นะ มีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโดนัทนะคะ นี้เป็นโดนัทยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้เป็นแบบไซส์จัมโบ้มากเลยนะ นี่นะคะ ถ้าเทียบนะคะ นี่นะ แล้วก็เนื้อดีด้วยค่ะ ไซส์ใหญ่มากเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาทเหมือนกันค่ะ ไล่สีด้วยเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะ มันจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ สีจริงๆมันก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ อุณหภูมิเย็นก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบนี้เนาะ ออกแบบพีชๆด้วยนะคะ เป็นตัวกระรอกนะคะ นี่นะ เป็นสีพาสเทลค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาทนะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาทนะคะ มีสีตามนี้เลย อ๋อ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อดีทั้งคู่เลยค่ะ ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นตัวน้องแกะนะคะ นี่นะ เป็นแกะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นมีมาสองสีค่ะ จะมีเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ แล้วก็จะเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะคะ สามสิบห้า บาทค่ะ ไซส์ใหญ่จัมโบ้มากเลยนะ แล้วก็เป็นไอติมค่ะ ไอติมโคนสองชั้นนะคะ ใหญ่กว่ามืออีกนะ ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อดีมากเลยตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นไอติมแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยนะ ตัวนี้หน้าก็จะออกกวนๆหน่อยเนาะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ สามสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นปลาดาวนะคะ เป็นแบบสีพาสเทลนะคะ ราคา สามสิบห้า บาทเนาะ ส่วนแบบต่อมานะคะ จะเป็นแบบราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ อ่ะ สี่สิบ บาทก่อนเนาะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ จะมีเป็นปังเมลอนนะคะ เนื้อดีมากเลยนะ แล้วก็อันนี้ค่ะ จะเป็นปังแอนตี้แอนเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวเนื้อสกุชชี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ ส่วนแพ็กเกจนะคะ มันจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยค่ะ เป็นแพ็กเกจสกุชชี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ สี่สิบ บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ จะเป็นแบบราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นเค้กนะคะ นี่นะคะ นี้จะเป็นแบบเค้กเปลี่ยนสีได้เนาะ ก็ถ้าอยู่อุณหภูมิเย็นนะคะ ก็จะเปลี่ยนสีเป็นแบบว่าสีออกชมพูนะคะ ออกพีชๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ส่วนสีจริงนะคะ มันจะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ ราคาชิ้นละ สี่สิบห้า บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นมัชเมลโล่นะคะ ตัวนี้นะคะ สีจริงนะคะ มันจะเป็นสีชมพูเข้มแบบนี้เลยเนาะ เป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ ส่วนถ้ามันเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นสีม่วงนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ค่ะ จะเป็นสีขาวนะคะ เปลี่ยนอันนี้ก็จะออกเป็นชมพูอ่อนนะคะ สีสวยมากเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ สีจริงอันนี้มันจะเป็นสีเหลืองนะคะ ถ้าเปลี่ยนอันนี้ก็จะออกเป็นส้มๆนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ จะเป็นมัชเมลโล่แบบนี้เลย มาทั้งหมดสามสีนะคะ เปลี่ยนสีได้นะคะ พวกนี้นะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทเนาะ ตัวนี้นะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยนะ นี่นะ ไซส์ใหญ่ประมาณมือเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์นะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ราคาตัวนี้นะคะ สองร้อย บาทนะคะ นี่นะ ใหญ่เต็มมือมากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อนิ่มโตด้วยค่ะ อันนี้เป็นแบบสีรุ้งแบบนี้เลย สีสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ด้วยเนาะ ราคา สองร้อย บาทนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ของคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ตามไอไลน์นะคะ หรือว่า ไอ จี หรือ Facebook ได้หมดเลยนะคะ ตามนี้นะ คนละหนึ่งช่องทางนะคะ กติกานะคะ ตามเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กด follow ใน ไอ จี นะคะ คอมเมนต์นะคะ คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะ เฉพาะคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า